ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความลี้ลับ และเสียงกระซิบจากความมืด หากคุณชื่นชอบเรื่องเล่าจากประสบการณ์จริง เรื่องราวลี้ลับที่ยังหาคำตอบไม่ได้ หรือเสียงกระซิบจากดินแดนที่มองไม่เห็น ที่นี่คือที่ของคุณ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทางบ้าน เรื่องราวที่หยิบยกกลับมาเล่าให้ฟังในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า เสียงสุดท้ายจากทะเล ก้าว ต้น แพรว บีม และมิว เป็นกลุ่มเพื่อนสนิทที่รู้จักกันตั้งแต่วัยเด็ก แม้จะเรียนจบและแยกย้ายกันไปทำงาน แต่ทุกปีพวกเขาจะนัดเจอกันที่หาดพาราไดซ์ ทางตอนใต้ของประเทศไทย ที่แห่งนี้เคยเป็นที่ที่พวกเขามาเล่นน้ำ พายเรือ และตั้งแคมป์กันตั้งแต่เด็ก แต่หาดพาราไดซ์ไม่เป็นเพียงสถานที่พักผ่อนของพวกเขา มันเป็นที่ที่แพรวสูญเสียพี่ชายของเธอไปเมื่อหลายปีก่อน จากเหตุการณ์สึนามิครั้งใหญ่ การกลับมาครั้งนี้เป็นเหมือนการรำลึกถึงอดีต แต่ไม่มีใครรู้ว่ามันจะเป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ที่น่ากลัวที่สุดในชีวิต พวกเขาเข้าพักที่รีสอร์ทเล็กๆแห่งหนึ่งที่อยู่ใกล้กับทะเล รีสอร์ทแห่งนี้เหลือเพียงกระท่อมไม้ไม่กี่หลัง เพราะนักท่องเที่ยวลดลงหลังจากเหตุการณ์สึนามิ คืนแรกพวกเขานั่งล้อมวงกันที่ชายหาด ดื่มเบาๆ และพูดถึงเรื่องราวเก่าๆ ต้นเป็นคนชอบเล่าเรื่องผี จึงแหย่แพรวเรื่องพี่ชายของเธอ แพรว พี่ชายเธอยังอยู่ที่นี่หรือเปล่า หรือว่าเขาจะยังรออะไรบางอย่างอยู่ แพรวนิ่งไปสักครู่ก่อนจะตอบว่า ไม่รู้สิ แต่บางครั้งฉันก็ฝันถึงเขา เขายืนอยู่ที่ทะเล มองมาที่ฉัน แล้วก็บอกว่า อย่ากลับมา คืนนั้น มิวเป็นคนขี้กลัว ตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะได้ยินเสียงคลื่นซัดเข้าฝั่งอย่างแรงผิดปกติ เธอเดินไปดูที่หน้าต่าง และเห็นร่างของผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ริมหาด เสื้อผ้าเปียกโซก ผมดำยาวปิดหน้า และที่แปลกที่สุดคือขาของเขาไม่แตะพื้น เช้าวันต่อมา มิวเล่าเรื่องเมื่อคืนให้เพื่อนๆฟัง ต้นกับบีมแซวว่าเธอคิดมากไปเอง แต่แพรวกลับเงียบและพูดเพียงว่า เมื่อก่อนเคยมีคนบอกว่าหลังเหตุการณ์สึนามิ หาดนี้ไม่เหมือนเดิม มีคนเคยเห็นร่างของพวกที่จมหายไปในคืนนั้นยืนอยู่ริมทะเล ราวกับว่าพวกเขายังรออะไรบางอย่างอยู่ พนักงานรีสอร์ท เขาได้ยินพวกเขาพูดกัน จึงพูดเสริมขึ้นว่า มันไม่ใช่แค่เรื่องเล่า มีนักท่องเที่ยวหลายคนเห็นเหมือนกัน แม้ทุกคนจะรู้สึกขนลุก แต่ก็พยายามคิดว่าเป็นแค่เรื่องหลอนๆทั่วไป จนกระทั่งคืนนั้นเอง เวลาตี 2 คลื่นทะเลสงบลงผิดปกติ บีมนอนอยู่ในห้อง แต่รู้สึกเหมือนมีเสียงคนกระซิบอยู่ใกล้ๆหู ช่วยด้วย บีมสะดุ้งตื่น เห็นแพรวเดินออกจากห้องตรงไปที่ชายหาด เขารีบปลุกต้นกับมิวให้ตามไป เมื่อไปถึง พวกเขาเห็นแพรวยืนอยู่ริมทะเล จ้องไปที่ผืนน้ำ สีหน้าว่างเปล่า แพรวเป็นอะไร แพรวค่อยๆหันกลับมา ดวงตาของเธอเบิกโพลง แล้วเธอก็พูดขึ้นมาเบาๆว่า เขาเรียกฉัน ทันใดนั้น คลื่นลูกใหญ่ก็กระแทกเข้าฝั่ง พร้อมกับเสียงกรีดร้องดังขึ้นรอบๆตัวพวกเขา เป็นเสียงของคนจำนวนมาก เป็นเสียงของผู้ที่ถูกคลื่นซัดหายไปเมื่อหลายปีก่อน พวกเขารีบกลับห้องอย่างไม่คิดชีวิต ทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลัง รุ่งเช้า พวกเขารีบออกจากรีสอร์ทโดยไม่หันกลับไปมอง หลังจากกลับมาถึงกรุงเทพ ทุกคนพยายามลืมเรื่องที่เกิดขึ้น แต่1 สัปดาห์ต่อมา แพรวได้รับโทรศัพท์จากรีสอร์ท แจ้งว่ามีของบางอย่างที่พวกเขาลืมไว้ เป็นรองเท้าของแพรว ปัญหาคือรองเท้าคู่นี้แพรวใส่ติดตัวกลับมาด้วย แล้วรองเท้าที่รีสอร์ทเป็นรองเท้าของใคร จนกระทั่งคืนนั้นเอง บนรองเท้าคู่นั้นเต็มไปด้วยทรายเปียก และมีรอยเท้าเปียกๆเดินวนอยู่รอบมัน และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดค่ะ ถ้าหากชอบเรื่องนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องราวใหม่ๆเข้ามานะคะ